เพิ่นเป็นแต่ดุน
ป้ามึงในมือนะพี่น้อง
เป็นแต่ปีนั้น
มือเพิ่นนะมึงเนี่ย ตีตัวเองจนเลือดออกโอ้ยเมื่อยเด้ มึงดูคอมึงดูสะกึมคอมึงดูมือนะ
มือน่ะเลือดเป็นออก
ตีเหียงอันนี้ ตีเหียงเป็นหยังอันนี้ หึ
บอกผม
เป็นหยัง เป็นหยัง
แค่นี้นะครับ
บ่เจ็บบ่ตีตัวเองนะ โอ้ เนาะ ไปนั่งน้ำกันไป ไปหาบอซิดตรงนี้
เวลาพ่อแม่
บอซิดมาหาไปไปไปกับสกึมไปไป
เวลาพ่อแม่
ไปสิพาไปหาสเตียเดี๋ยวไปไป
ป้าต้องมีผู้
มาพี่
ไปไปมาพี่
โอ้ผู้นี้บ่
มาพี่มาพี่
โอ้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซองเซากึมคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เซากึมก็พามาหาน้องสาเนาะพี่น้อง ซึ่งน้องสานี่เป็นเคสคล้ายๆกับน้องเต้าเนาะพี่น้องเนาะเป็น ผู้ป่วยมีปัญหาทางจิตเวชเนาะพี่น้องเนาะทางจิตเนาะ ที่มาที่ไปจะเป็นจังใดของน้องสาเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเบิ่ง รับชมในคลิปเนาะเพราะว่าเซากึมเห็นในคลิปเซาหลายเนาะ กะค่อนข้างหนักพอสมควรน่าสงสารเนาะกะ เป็นคล้ายๆคือกับน้องเต้าเนาะคือว่า แต่น้องสิบ่ค่อยปากบ่ค่อยติงแต่น้องสานี่บางครั้งกะทำลายตัวเองเลยพี่น้องทำลายตัวเองเลยกะบ่ค่อยเว้าเนาะบ่ค่อยเว้าคือน้องเต้าบ่ค่อยปากค่อยเว้าเนาะ กับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเก็บกดหรือจังใดเนาะพี่น้องเห็นในคลิปเสาหลายกับเป็นตาสงสารพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่เสาหลายส่งให้เสากึมเบิ่งเสากึมก็เลยมาอัปเดตเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่ง เพื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือน้องสาเข้ามาก็ยินดีเนาะที่เขาจะเป็นสะพานบุญเนาะแต่ก่อนอื่นเขาจะพาไปหาน้องกันเลยนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่า น้องเป็นจังไดเนาะ อาการถึงขั้นใดแล้วแล้วก็ ที่ไปที่มาเป็นจังไดเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเสากึมนี่เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไปหาน้องสากันเลยจ้าทุกคน ส่วนหลายเพิ่นก็อยู่เทียงไห้เทียงนาตลอดเนาะพี่น้องพวก แม่เพิ่นก็ปลูกมันเนาะตากมันไว้เต็มอยู่เนาะ อยู่นาเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวขึ้นไปหาเพิ่น ปลูกมันตากมันเนาะพี่น้องพานมัน โอ้ยเห่าจังได้เนาะ อยู่เทียงนาสาวบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย มันยังคือตาเหลือกตาส้นบ่ กี่ข้าวเศร้าแล้วนั่งลงนั่งลง นั่งดีๆนั่งดีๆ นุ่งส่งให้อยู่บ่อนไหน นางกับเจียนางกับเจีย โอ้เนาะอยู่กับหลานสบายดีอีล่ะ
สบายดีสบายดี
บ่ได้ไปโรงเรียนมาเรื่องวันเสาร์เนาะ
วันคานเพิ่นว่าไป
โอ้ อ๋อ โอ้อยู่กับแม่เนาะ
นี่ก็แม่นั่งลง
นางดีนางดีบ่เป็นหยังสกึมมาถ่ายคลิปนางลงนางลง
นั่งลงนั่งลง
โอ้
นั่ง อ่ะลงแข่ง
นางลง
ก่อนลง
ยาเพิ่นนาง สกึมก็เห็นเพิ่นมาดนเนาะพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าแต่ก่อนก็ แม่เพิ่นก็บ่ได้ขอความช่วยเหลือแล้วก็หาก็มีคนมาถ่ายแบบ
เออ
ในเคสคล้ายๆคือกับน้องเต้าเนาะเพิ่นก็เลย เจ้าบ่ให้ขอความช่วยเหลือคนเพิ่นมาถ่ายหรือว่าเพิ่นมาถ่ายเอง
โดย
ไผมาถ่ายเมื่อวานตะบินน่ะ
เมื่อวานนี่ เขาจะใช้ ขายกระพินนะวาน หาเชียงน้อยไปก่อนนะไปหาเพิ่น จะมีมาก่อน เพิ่นมาส่ง
หาเพิ่นแล้วเพิ่นมาได้ใด
เพิ่นว่าอื่นที่มาเพิ่นน่ะเพิ่นเอาวานเลย อื่นที่ไปเพิ่นน่ะ เราสิมามานี่แหละ
บอกแต่บ้านอยู่บ่
ว่าวานเชียงน้อย
เจ้าจะไปหาชีน้อยแล้ว
เออไปหาเพิ่น
แต่ ว่าซุ่มซ่องสาวลายมาถ่ายก้อนมันบ่วานนี่
เออมาถ่ายก่อนวาน
เขาเห็นในช่องสาวลาย
อืม
จะไปพี่น้องก็ได้เนอกกับเชียงน้อยเนาะ
เอาลูกเอื้อย
เชียงน้อยเป็นลูกเอื้อยจะบ่
เออลูกป้าบุญนี่
เอื้อยคิงนี่
เออเอื้อยคิงแล้ว
ก็แสดงว่าเป็นพี่น้องเดียวกันสายเลือดเดียวกัน
พี่น้องพี่น้องเดียวกัน
เป็นสายเลือดเดียวกันซะเนาะ
เลย
บ่เป็นคนอื่นคนไกลพี่น้องเอ้ยโอ้ตายเลย มีแต่พี่น้องยูทูบเบอร์พี่น้องกับพี่น้องอลีล้อได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นพี่น้องห่างๆได้
พี่น้องติด
เฮาสิข่าวเรื่องถามบาดเอาอยู่จักปีแล้วก็นางสานี่
เช้าหาเลย
เช้าหาแล้วบ่
เลย
ไล่เลี่ยกันบ่กับน้องเต้า
คนนั้นเท่าได
23เนาะ
คนนี้ได้สิกลัวเช้าหาได้พี่
25ปีบ่
อืม
เป็นได้อาการตาวีจะบ่นะ
นั่งลงนั่ง
ยาเพิ่นปะเป็นได้กับอาการตาวีจะบ่
ตอนชีวิตก็ ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้เนาะไล่หยอกกันก็ตกเฮือนเนี่ย ตกเฮือน แล้วก็สิเอาหัวลงก่อน
แม่นบ่
โดย ตกเฮือนแล้วก็เอาหัวลงก่อนแล้วก็ มานี่ แม่ก็แล่นไปเอา ก็บ่ได้สิลบไปหยังดอกก็ยังหัวมือของคนอยู่หักหากได้ หากมีแต่หาก
ตอนจักปีตอนน่ะ
ตอนนั้นยังเช้าบางชิบ34นี่แหละ ตอนยังน้อยอยู่ ท่านใหญ่ปานใด4 ปีนี่แหละ แล้วก็ ไปแล้วก็ห้างแล้วก็ ไปหาหมอ ก็7 มื้อพุ่นได้จะได้กินข้าวนะ จนฮอดขวบ
เป็นตอน 13 ปี
ฮอด7 มื้อจะได้กินข้าวจนฮอดขวบ มีแต่ฮะ ขาหันมาก็เป็นสะดิ่งสะดิ่งไป มันก็แบบมันยังได้จักคนแบบคนสมองบ่ได้ละ ยันว่าหัวซับลงกับสมอง
เจ้าเคยพาไปกวดอยู่สวรรค์อยู่บ่
ไป
ไปหมอใด
หมอท่านกองชีก็ไป
บ่ หมออันน่ะ ตัวว่าน้องเต้าไปจะไปแหละ
บ่อนใด
หมอด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์หยังก็ ด็อกเตอร์ผู้ค้ำบ่หยัง
ผู้ค้ำนะไป
อันที่ว่าเกี่ยวกับอันน่ะโรคประสาทได้
ไปก่อนน่ะนะ
ไปแล้วบ่
เป็นชีวิตนะ ปีเป็นชีวิตนะ ไปเอาไปนะ
ไปเลยกินยาเป็นอะไร
กินยา ทั้งซักทั้งกิน เป็นชีวิต
บ่ไข้บ่
กินแล้วก็นอนผ่านมื้อผ่านเว็น
โอ้ กะสิสไตล์เดียวกับน้องเต้ากับอัน ลูกสะล่อมกับซั่นแหละไปกินเลย นอนผ่านมื้อผ่านเว็นอันนั้นกะ
กินแล้วก็นอน มีแต่นอน บ่กินข้าวเขาน้ำ ได้กินยานะ
เจ้าก็เลยยา
ยา
เจ้ากินจักเดือน
ปีหนึ่งพอได้นี่
กินยาฮะ
เบิดปี
หาบ่ไข้บ่หยังเลย
บ่ กินก็บ่ไข้
ค่ะ สมมุติเป็นตั้งแต่ตอนนั้นไปหาหมออยู่ไทย ตอนคือกับอันน้องลูกสะล่อมแต่ว่าเซาเนาะ อันนั้นก็เซาเลยเด้ อันนั้นก็
เราบ่ได้ไปจักเทื่อ ไปเขาบ่ เฮาบ่มีเงินไปเนาะ
เว้าฮู้เรื่องอยู่บ่ มาพี่สาเอ้ย มาพี่ สิเอาเงินให้นี่ มา มา ไว้ ไว้ สิพาไปเที่ยวเด้นี่ มา มาสาวกึ่มพี่ ไว้ จื่อบ่ สาวกึ่ม จื่อบ่ จื่อบ่ จื่อบ่
พี่มานั่งพี่
โตจื่ออยู่บ่กันนะ นั่งลง นั่งลง อย่าดื้อเด้อ สาวกึ่มสิพาไปเที่ยวเด้อ บ่ ตะกี้คือเว้าจบเจืออยู่บัดนี้คือบ่เว้าบ่หยังเลย
บ่ได้ปากนะ
ตะกี้คือไปบวชอ่านร้องพอร้องเพลง คือ
อ่านตะกี้นะ
มันเป็นหยังคือว่าเป็นแบบซี้
บ่จัก ไปมาเลย บ่ปากบ่หยัง
เฮาย่านแบบหนึ่งมาแบบ เป็นนำแบบว่าบ่ได้กินยาปัว เป็นหนักเข้าเนาะ
หนักเข้านั้นบ่ได้กินยา
หน้าตัวเองนี่บ่
บ่ให้กินก็จุ่มให้กินมันนอนบัดนี้
แม่น
นอนหลาย
บ่ซั่นลูกสะล่อมอะนอนแล้วก็ไปมาโลด มันเป็นโรคจัก มันบ่แม่นเซาปัวแบบตื่มอะนะ
หลายได้นี่กินยาประสาท ปัวประสาท กินหลายหลายบ่อนกินนี่ มากินแล้วน้ำมัน
เอาอยู่ทางเหนือบ้านเฮา
วันแม่ขวัญนั่นก็ปีหนึ่งทั้งกินทั้งซัก
เออ หาแต่ว่า หาแต่ว่าจะได้เคยปัวแต่ในบ้านเฮาเนาะ บ่เคยไปปัวอยู่ไทยเนาะ
บ่ บ่ได้ไปจักเทื่อ
ส่วนหลายแบบคือจั่งทำลายตัวเองนะ มันบ่น้องสาเฮาเคยเห็นนี่สาวสานี่
ทำลายตัวเองนะ ตีนมือหามุนไปเลยค่ะ
ตีตัวเองบ่
ตีตัวเอง
ตีไปได
ปวดตัวเองแล้วกัดเองตี เออ ไม้ก็ตอกมือลงไปเอาได้หมด
โอ้ยเนาะ ก็บาป คันบ่มีแม่เฮ็ดจั่งใด นี่มีแต่แม่เบิ่งเนาะ
แม่เบิ่งใช่ได้ เวลามันเฮ็ดได้เฮาก็ดึงเนี่ย
เออ แบบสมมุติว่าทำลายตัวเอง
ทำลายตัวเอง
หากบ่ปากบ่เว้าบ่สลายนะ
บ่ปาก
เออ พยาธิอันนี้เพิ่นเป็นอีกแบบหนึ่ง
จักสิว่าจั่งใด ตีไม้ตีหัวโลน ตั้งใกล้ลูกสาวหัวโลน เออ โป๊ะโลนลูกสาว
แล้วก็โซลา แล้วก็อัน ຄືນ້ອງເຕົ້າພັດເວົ້າຫັ້ນນະ ເວົ້າຮູ້ຈັກຄວາມໄດ້ນັ້ນນະ ເວົ້າຫຼາຍນະ ອັນນີ້ພັດບໍ່ເວົ້າເນາະ.
ບໍ່ເວົ້າໄດ້ ຖາມກໍບໍ່ເວົ້າ ບໍ່ປາກ.
ມີເອື້ອຍນ້ອງຈັກຄົນກ່ອນ ສາວສານີ້ ກັບລູກຂອງຜູ້ເຈົ້ານີ້?
ໄອ້ນ້ອງ
ກັບຜົວນີ້
ກັບຜົວນີ້ນະ
ຕາແອກນີ້ແມ່ນ.
ຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ໄດ້ຜູ້ດຽວ.
ຜູ້ດຽວກັບບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ກິນແຮງຊ້ຳເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນແຮງເຮັດໄດ້ຜູ້ດຽວອະ.
ຈັກເວນ ຈັກເວນຈັກກຳຫຍັງເນາະ.
ຈັກຊິວ່າຫຍັງວະ.
ກີ້ພາ ຕະກີ້ເຮົາເຫັນໄປເຂົ້າໂບດຊ່ວງໜຶ່ງ ໄດ້ເຫັນພີ່ນ້ອງຢາກເຮັດໃສ່ຕົວເອງ ໄປເຂົ້າໂບດຊ່ວງໜຶ່ງເຊົາປົກກະຕິແລ້ວໃດ ແຕ່ງໂຕງາມກວ່ານີ້ອີກ.
ເຊົາເດີ ໄປຫາເຕັ້ນເດ້.
ໄປເຕັ້ນ.
ເອົາ ໄປເຕັ້ນໄປຟ້ອນລຸ້ນນັ້ນເດ້.
ຈະເປັນມາເລີຍບາດນີ້.
ກັບອີກ.
ຕະກີ້ ດຽວໆ ຢ່າເຮັດຕົວເອງຫັ້ນ ເຮັດຫຍັງໄປຊັ້ນບໍ?
ຢ່າ ຢ່າ ແບບຊີ້ແຫຼະ.
ຕີຕົວເອງເນາະ.
ຕີຕົວເອງ.
ເອົາບໍ່ເງິນນີ້ ເອົາບໍ່? ເອົາບໍ່ເງິນ?
ທຳລາຍຕົວເອງ.
ຕີຕົວເອງເດີ ຕູ້ສິດເອ ແຕ່ອີ່ຕົນເດີ.
ຕົວເອງ.
ເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາເນາະ.
ສາເອີຍ ມາພີ້ ມາພີ້.
ມາພີ້ນະ.
ຢ່າມັນດອກ ຢ່າມັນຈະໄປຄຸມມັນ.
ໄດ້
ສາ ມານີ້ພີ້ ມານັ່ງພີ້.
ຂຶ້ນຖຽງເດີ.
ໂດຍ.
ຊິພາໄປທ່ຽວ ມາພີ້ໄໝ? ເອີ ແປກປະຫຼາດອັນໜຶ່ງ ອັນນີ້ກະ
ໃຜເພິ່ນຜູ້ນີ້ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ສານີ້ ແນ່ ມາທາງພີ້ສາເອີຍ. ຄົນລະເລື່ອງໄດ້ກັບນ້ອງເຕົ້າ ຕູ້ສິດເດ້.
ອາຍ ໜັກກວ່ານ້ອງເຕົ້າເນາະ.
ແບບບໍ່ເວົ້າ
ບໍ່ປາກເລີຍ.
ບໍ່ເວົ້າແລ້ວມັກທຳລາຍຕົວເອງອັນນີ້.
ເດີ ເດີ.
ທຳລາຍຕົວເອງ. ຈັກຄົນເຮັດ ຕີນມືນີ້ໝຸ່ນບໍ່ໄດ້ ສັດໄມ້.
ອ້າວ ຕູ້ສິດຖາມເຈົ້າ ຊິໄປຫານ້ອງ ເບິ່ງຊິເອົາເພິ່ນມານັ່ງກັບເພິ່ນຊິມາ.
ມາບໍ່ສະກຸນ?
ເອີ ຂ້ອຍໄປວ່ານຳບໍ່ຍາກ.
ເວລາເພິ່ນ
ນອນຢູ່ຖຽງນາ.
ທຳລາຍເຈົ້າຂອງນະ.
ສາເອີຍ ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້ານະ?
ບັດນີ້ເຮັດກໍເຮັດ
ກິນແລ້ວເຂົ້ານະ? ກິນບໍ່ເຂົ້ານະ? ກິນບໍ່ເຂົ້າ? ກິນບໍ່ເຂົ້າ? ຫຶ?
ເພິ່ນເປັນແຕ່ດົນ
ປ້າ ມຶງແນ່ມືນະພີ່ນ້ອງ.
ເປັນແຕ່ນີ້ນະ.
ມືເພິ່ນນະ ມຶງແນ່ ຕີຕົວເອງຈົນເລືອດອອກ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້. ເບິ່ງດູ ຂໍເບິ່ງດູ ສະກຶມ ຂໍເບິ່ງດູມືນະ. ຕີເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ຕີຫຍັງ ເປັນຫຍັງອັນນີ້? ຫຶ? ເປັນຫຍັງ? ເປັນຫຍັງ?
ແຄ່ນີ້ນະຄັບ.
ບໍ່ເຈັບບໍ່ຕີຕົວເອງນະ? ໂອ້ ເນາະ ໄປນັ່ງນຳກັນໄປ ໄປຫາບໍ່ສິດເບິ່ງນີ້. ບໍ່ສິດມາຫາ ໄປ ໄປ ໄປກັບສະກຶມ ໄປ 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 ຊິພາໄປຫາສະເຕຍເດ້ ໄປ ໄປ
ຕ້ອງມີຜູ້
ມາພີ້
ໄປ ໄປ ມາພີ້.
ໂອ້ ຜູ້ນີ້ບໍ່?
ມາພີ້ ມາພີ້.
ໂອ້
ທີ່ແລ້ວ
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຕ້ອງວ່ານຳເພິ່ນດີໆ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ຫົວໄດ້ບໍ່?
ຫົວ ເອົາພີ້ລູກ ເອົາພີ້ລະ ເອົາບໍ່ນີ້ ເອົາບໍ່ເງິນ
ເອົາເງິນໃຫ້ຊິເດ້.
ຈະເອົາເງິນໃຫ້ນະ ມາໄປ ໄປ.
ຢ່າ ຢ່າ ຊິດມາພີ້ ຊິດ ເພິ່ນຢາກຢືນຢູ່ນີ້ ອາຍບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ຍ ໜ້າມາຫາເພິ່ນນີ້ລູກ.
ແຕ່ອີ່ຕົນເດ້ບໍ່ຊິດ ຕີຕົວເອງໝຸ່ນເບິດມືຕີນ.
ໂອ້ ມືຂຽວໝຸ່ນ.
ແມ່ນ ມີແຕ່ເລືອດ ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ໜ້າມາຫາເພິ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໜັກກວ່ານ້ອງເຕົ້າອີກອັນນີ້.
ມັນເຂີນເນາະ ເຂີນບໍ່? ໂອ້ ເຂີນເດ້ນີ້ເນາະ.
25 ປີ.
25 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອາການນີ້ຄົນລະເລື່ອງກັບນ້ອງເຕົ້ານີ້. ສາກິນເຂົ້າແລ້ວ?
ກິນເຂົ້າອາບນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ເອົາບໍ່ເສື້ອນີ້ ເອົາເສື້ອງາມມາໃຫ້. ຕະກີ້ຈັກຮູ້ເລື່ອງເນາະ.
ຮູ້.
ຕະກີ້ຢາກໄດ້ເສື້ອນຳເຮົາ ເຄີຍຂໍເສື້ອນຳເຮົາຕະກີ້ນະ. ໃສ່
ຂໍໄດ້ຕະກີ້ນະ.
ຕະກີ້ຄືເຫັນເພິ່ນໄປໂຮງສອງໂຮງສີ ຂ້ອຍກໍຄືເຫັນຢູ່ເນາະ.
ເອົາບໍ່ເສື້ອນະ ເສື້ອງາມຊິເອົາໃຫ້ ເອົາບໍ່? ເອົາບໍ່ເສື້ອງາມຂ້ອຍນະ ກັບສິ້ນໃດ ສິ້ນໄໝ ເອົາບໍ່?
ແມ່ກໍເຖົ້າແລ້ວບັດນີ້ ແມ່
ແມ່ນ
ມີລູກຈັກຄົນອັນນີ້?
ຫົກຄົນເດ້ລູກ ຫົກທັງຄົນນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ລູກຜົວໃໝ່ເພິ່ນໄດ້ຕູ້ສິດ.
ຜູ້ທ້າຍໄດ້.
ລູກຫຼ້າຊ້ຳບັດນີ້.
ລູກຫຼ້າ.
ໄປ
ແມ່ພໍ່ບໍ່ຢູ່
ໄປ ຊິພາໄປເອົາສິ້ນ ໄປເອົາສິ້ນ ສິ້ນໄໝ ໄປມານັ່ງກັບແມ່ມາ ຊິມາ. ໂອ້ ໜັກ ໜັກແຮງ ໜັກ.
ຖືກພໍ່ແມ່ຢູ່ທີ່ຄາຢູ່ແບບ
ຕີເພິ່ນບໍ່? ເຄີຍຕີເຄີຍຫຍັງເພິ່ນບໍ່? ຫຼືເພິ່ນຄືເປັນແນວນີ້?
ຕີເພິ່ນເອງ.
ເພິ່ນຕີເພິ່ນເອງ.
ຕີເພິ່ນເອງ.
ແລ້ວແຕ່ຍັງນ້ອຍ ແຕ່
ພໍ່ເຄີຍຕີບໍ່ພໍ່?
ພໍ່ແມ່
ບໍ່ໄດ້ຕີດອກ ບໍ່ໄດ້ຕີ.
ບາງເທື່ອພໍ່ເຄີຍຕີເຄີຍຫຍັງກະ ບາງເທື່ອມັນກະທົບຈິດໃຈ ມັນເປັນມາເລີຍກະມີ. ຕ້ອງເວົ້ານຳເຂົາດີໆເດີ ພໍ່ແມ່ຫັ້ນນະ ແບບເວົ້າດີໆນຳ.
ເພິ່ນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳປົກກະຕິບໍ່?
ມື້ນີ້ບໍ່ທັນໄດ້ກິນ ມື້ນີ້ຫາກະກິນແຕ່ອັນ ເອົາກະຕອກເພິ່ນມາໃຫ້ເມື່ອວານນີ້ແຫຼະ. ກິນແລ້ວກະຖອກເນາະ ກະເກັບກິນ. ຖອກໃສ່ແປ້ນແລ້ວກໍເກັບກິນບາດນີ້.
<coughs>
ເພິ່ນເປັນແບບນີ້ນີ້ <coughs> ໂດນເຕີບແລ້ວບໍ່?
ໂດນແລ້ວ 8-9 ປີແລ້ວ. ຂ້າເປັນມານີ້
8-9 ປີແລ້ວເນາະ.
ຂ້ອຍເຄີຍເຫັນເພິ່ນໄປໂຮງສອໂຮງສີ ເຄີຍເຫັນດຸຢູ່ເນາະ.
ໄປຕອນນັ້ນກຳລັງເພິ່ນຊິ ກຳລັງເລີ່ມແນ່.
ຫາກບໍ່ໄດ້ໄປທົ່ວທີບຄືນ້ອງເຕົ້າເນາະ.
ບໍ່ໄປ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ ແຕ່ວ່າຕີຕົວເອງ.
ຕີຕົວເອງ. ຫາກບໍ່ເຮັດກັບໃຜ ຫາກຕີຕົວເອງ.
ຕີຕົວເອງ ພໍ່ແມ່ບໍ່ຕີ?
ບໍ່ ຕີຕົວເອງ ໄປທຳລາຍຕົວເອງ.
ໄປທົ່ວທີບ ຍ່າງທົ່ວທີບນີ້ບໍ່ໄປ.
ບໍ່ໄປ.
ນອກຈາກພໍ່ກັບແມ່ພາໄປຈັ່ງໄປ.
ຂ້າພາໄປນະໄປ. ຂ້າມັນໜາວນີ້ຍ່າງບໍ່ຮອດ ກິນນະເມືອຢູ່ເມືອໂບດນະ. ຍ່າງບໍ່ຮອດນັ້ນ.
ໄປໂບດບໍ່? ເຂົ້າໂບດ.
ເຂົ້າໂບດເດ້ ເພິ່ນເອົາເພິ່ນເຂົ້າ ບາງໜຶ່ງນະ ດຶງໄປບໍ່ໄປເດ້. ມີແຕ່ລົ້ມ ຂະນ້ອງເພິ່ນອ່ອນເດ້.
ແຕ່ວ່າຂາດວິຕາມິນໄປແລ້ວເນາະ.
ຈັກແດ່
ກິນຫຍັງກໍກິນແບບ
ຊັກ ເອົາເມືອສັກຢາກ່ອນນີ້ກໍບໍ່ສັກໄດ້ ເພິ່ນໄລ່ສັກກະປົບແລ່ນ.
ເມື່ອຍເດ້ເນາະ ເຮົາລະເມື່ອຍ ມັນຈະໄດ້ເປັນໜັກ.
ແຕ່ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດຈັ່ງວ່າ.
ເພິ່ນເປັນແບບສັ່ນເນາະ.
ສັ່ນແລ້ວກໍທຳລາຍຕົວເອງໄດ້ບໍ່ຊິເດ້.
ຕີນມືກໍຢູ່ຊີ້ແຫຼະ ບັດມື້ເວັນກໍງ່ອຍຢູ່ຊີ້ແຫຼະ.
ເອົາໄປປົວພີ່ນ້ອງ.
ຕະກີ້ບໍ່ໄດ້ແຮງສ່ຳນີ້ໄດ໋ບໍ່ຊິເດ້.
ວ່າຊິຍາກກວ່ານ້ອງເຕົ້າເດ້ ນີ້ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຍາກປານໃດ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ເພິ່ນແຫຼະ ອັນພາໄປ <laughs> ຕ້ອງມີຄົນຄຸມນຳແຫຼະອັນນີ້.
ຄຸມແຫຼະ.
ຍາກກວ່ານ້ອງເຕົ້າ ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເລີຍອັນນີ້.
ແຕ່ແມ່ເວົ້ານີ້ເພິ່ນຮູ້ເລື່ອງຢູ່ເນາະ ເພິ່ນຟັງຢູ່.
ຮູ້ຢູ່.
ເອີ
ຍິ້ມຜູ້ດຽວພ້ອມ. ຍິ້ມ ດີໃຈ ຂ້ອຍມາຫາ ບໍ່ຈັກຈະຍິ້ມອັນນີ້ບໍ່? ພີ້ ປິ່ນໜ້າມາໃສ່ຂ້ອຍພີ້.
ອວຍແມ່ນາງ ອວຍມາ.
ມາແມ່
ອວຍໜ້າມາແມ່.
FC ຢາກເຫັນໜ້າ ອວຍມາດູ.
ຫຼິ້ນນຳກັນດູຫັ້ນ.
ເມື່ອວານນີ້ເພິ່ນນັ່ງໃນ
ສາວຫຼາຍ ສາວຫຼາຍມານີ້ເພິ່ນນັ່ງບໍ່?
ເມື່ອວານນີ້ນັ່ງ. ນັ່ງບໍ່ລຸກໄປວານ ຫາບໍ່ດຽວໜ້າໃສ່ ໂອ້ຍ ປິ່ນຂ້າງໃສ່ວານ.
ຈັກປີກໍເພິ່ນນີ້?
25.
25.
ຕູ້ສິດເບິ່ງດ້ວຍມືລາວໃກ້ໆນະ ມີແຕ່ເລືອດ. ລາວບໍ່ຕີເຈົ້າດອກ ໄປເບິ່ງໃກ້ໆຫັ້ນ ລາວບໍ່ເຮັດຫຍັງດອກ.
ເນີ້ຍ ຂ້າງນີ້ກໍ
ມີແຕ່ເລືອດ ຕີຕົວເອງ.
ແມ່ກໍເບິ່ງຢູ່ ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ.
ມີແຕ່ຢາກທຳຮ້າຍເຈົ້າຂອງເນາະເພິ່ນນີ້ເນາະ.
ມີແຕ່ແປ້ວເນາະ.
ຕູ້ສິດແບບວ່າ ເອົາໄປກິນຢາແບບຄືຈັ່ງຢູ່ສູນບຳບັດນີ້ເຊົາຢູ່ບໍ່ບັດນີ້ເຈົ້າວ່າ?
ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນກໍຍາກເດ້.
ເອົາແບບເຂົາເຈົ້າເອົາຜີບ້າເລາະນຳທາງໄປປົວບໍ່ເຊົາບໍ່ ເຂົາໄປກິນຢາ ບໍ່ໄດ້ມີບໍ່?
ມັນກະບໍ່ຊ່າງຊິວ່າ
ເຮົາຕ້ອງເອົາໄປຕົວນີ້ໃກ້ກ່ອນ ເພາະໜັກຕົວນີ້.
ສູນບຳບັດນີ້ມັນເປັນແບບໄປປິ່ນປົວຢາເສບຕິດ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ອັນນີ້ມັນ ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເສບຢາເດ້.
ບໍ່ໄດ້ເສບຢາເນາະຕູ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຂຶ້ນ ມັນກ່ຽວກັບລະບົບສະໝອງຂອງນ້ອງ.
ລະບົບສະໝອງເນາະ ລະບົບ
ລະບົບປະສາດ ຄວາມຄິດ.
ໜຶ່ງ
ຕ້ອງໄປໂຮງໝໍທີ່ປິ່ນປົວກ່ຽວກັບສະໝອງ ອັນນີ້ນະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວກວດໃນສະຫວັນເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າປະສາດຫຼອນ.
ປະສາດຫຼອນ.
ປະສາດຫຼອນ.
ຫາກບໍ່ມີຢາກິນບໍ່?
ເພິ່ນກໍເອົາໃຫ້ຢູ່ ມາກິນກໍນອນຄືກັນ. ນອນຫຼາຍກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນຫຼາຍວ່າ.
ເມື່ອຍຄົນເນາະ.
ຍັງກໍຊິວ່າເຕັກ ເຕັກກວ່ານ້ອງເຕົ້າ ນ້ອງເຕົ້າຍັງເວົ້າ ຖາມເຂົ້າໃຈເດ້ ຖາມຮູ້ຈັກຄວາມ ຕ່າງແຕ່ວ່າອັນນັ້ນນະຢາກໄປ
ໜ້າຈະປິ່ນດັງ
ຢາກຍ່າງອັນນັ້ນນະ ນ້ອງເຕົ້າ
ໄປບໍ່ມາອັນນັ້ນເນາະ.
ບໍ່ມາເຮືອນມາຊານຊື່ໆອັນນະ.
ແລ້ວນ້ອງນີ້ພັດ
ອັນນີ້ພັດ
ບໍ່ໄປໃສ
ບໍ່ໄປ
ມີແຕ່ຢາກທຳລາຍເຈົ້າຂອງ.
ເອົາ ບໍ່ປາກ ຕົວນີ້ນີ້ໜັກກວ່າ
ອັນຕະລາຍນະ ບໍ່ຈັກວ່າເປັນຫຍັງ.
ອັນຕະລາຍເດ້ ຢູ່ແບບງຽບ ຢູ່ບໍ່ປາກບໍ່ຕີງກໍໄປ ທຳຮ້າຍຕົວເອງພ້ອມພີ່ນ້ອງ.
ເປັນພ້າເປັນຫຍັງເຮົາກໍຕ້ອງເຊື່ອງມ້ຽນ.
ພ້າມີດເຊື່ອງໄວ້ເດ້
ເຊື່ອງ ບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ແລ້ວກໍເຊື່ອງແລ້ວນີ້ຕ້ອງບໍ່ກ້າໃຫ້ຢູ່ຜູ້ດຽວອີກເດີ ຢ່າໃຫ້ຢູ່ຜູ້ດຽວເດີ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມັນຜູ້ໜຶ່ງໄປຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ ບໍ່ໄດ້ໄປປ່າດອກ.
ໂດຍ.
ເປັນເຊືອກເປັນຫຍັງກໍເຊື່ອງໄວ້.
ເພາະວ່າທຳຮ້າຍເຈົ້າຂອງເນາະ.
ແບບນີ້ ແບບນີ້ ຢືນແບບນີ້
ນີ້ແຫຼະ. ຄັນໄດ້ຢືນກໍຢືນ ຄັນໄດ້ນັ່ງກໍນັ່ງ ຂອກເອົາ. ຄັນໄດ້ຢືນກໍຢືນ.
ຍິ້ມໄດ້ຈັກຢູ່ເດ້. ອັນເດ
ເກີດຫຍັງຂຶ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ยิ้มอยู่เนาะ ฮู้จักอยู่ได๋
เป็นหยัง เจ็บหัวบ่ เป็นนี่ไปหั่นบ่ ก็บ่อย่างนั้นเนาะ มันบ่ตอบเนาะ
บ่ปากบ่ติงบ่เว้า
อาบน้ำอาบในยังฮู้จักอยู่บ่
บ่จัก พ่อแม่อาบ
พ่อแม่เบิดบาดนี้
โดย หวีผมมันยังแม่เตรียมให้
แม่หวีให้เบิด
หนัก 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 หนักกว่าน้องเต้าเลย หนักหลาย
น้องเต้ายังฮู้จัก
หนัก
หนัก ฮู้จัก
ฮู้จักแปลงเพศได้นะ
แม่น ฮู้จักเบิดทุกอย่าง
อันนี้บ่จักหยังเบิด อันนี้บ่ซา ไปบ่ สิพาไปเที่ยว ไปบ่
เพิ่นชื่อสาบ่แม่
แม่นๆ ไปเบิ่งน้ำคอง ไปบ่ สิพาไป โวยหน้ามาดู ไปบ่เบิ่งน้ำคอง เคยไปบ่
จื่ออยู่บ่สาวกึมเนาะ เพิ่นเคยไปบวชว่าสาวกึมเนาะ
หึ ไปบ่ สิพาไปเที่ยว
มันเป็นแบบซอมบี้เลยอันนี้เนาะ
<laughs>
บ่ว่าอีหลีได๋
แม่น
จะมีได้โรคอันนี้ต่างประเทศก็เป็นหลายต่างประเทศข้อยก็เคยเห็น
เนาะ แม่นบ่
ข้อยเบิ่งในเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบ มันจะเป็นเกี่ยวกับระบบคัน คือส่วนหลายต่างประเทศแบบว่าพวกที่ว่าแบบบ่มีเฮือนน่ะนะ ที่อยู่ตามข้างทางข้างถนน เขาเอิ้นว่าโรค เป็นโรคซอมบี้
โอ้
คือแบบนี้แหละ ทางโรคพวกนั้นน่ะ พวกหลิ้นยาหลาย
โอ้
มันเป็น
โดย
ช่วง
ไปก็แบบนี้
ช่วงเป็นใหม่ๆ อะ ตอนที่มันส่ำน้องเต้า จักมักบวกผู้บ่าว จักนุ่งเสื้อได้
แม่น
บ่คำเว้ย
โดย
ขอเสื้อไปนุ่ง เออเนาะ
โดย
ตะกี้เนาะ
บัดน้องอันนั้นได้ซะ น้องอันนั้นเซาแล้วบ่ อันที่ให้ไปเฮือนเฮาตอนนั้นตะกี้
เซาแล้ว ไปกินยาอยู่มุกเซาแล้วนั่นน่ะ
กินยาอยู่มุกเซา อันนี้จะพาไปว่าเซาไป
เซาคือกันนะ พาไปนี่กะ
น้องนั่นก็หนักได้ตอนนั้นตอนหนึ่งกะ
หนัก เว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องดอกอันนั้นกะ
คนบ้านเฮานี่คือกัน
อันลูกสาวนี่ก็
สาวล้อม
ลูกสาวล้อม อันนั้นยังว่า อันนั้นน่ะบ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าตอนยังน้อยรถตำเลยสมองกระทบกระเทือน
เออ
อันนี้ก็ตกเฮือนคือกันละแม่เราอะ
โอ้ หาม ตกเฮือนแต่ยังน้อย
ตกเฮือน
แต่จะเอาหัวลงก่อนแน่
เอ้า
ตอนยังน้อยบ่ หรือว่าตกเฮือนเป็นเลย
ตอนยังน้อยก็เป็นเชื่อมแบบว่า
ซึมๆ
ยับเข้าอันนี้
ซึมๆ เศร้าๆ บ่
แม่น
เออ
สมองถืกกระทบกระเทือนแหละ เบิ่งคักแล้วอันนี้ ตกเฮือนอยู่ในบ้านพุ้นบ่
ในบ้านนี่แหละ
สูงเติบบ่
ได้สูงเติบอยู่เฮือน
ตกหัวคันไดกิ้งเอาหัวลงเลย
กายพนักไล่หยอกกัน
อ๋อ กายพนักเลย อันนี้
ลงเลย
แล่นหยอกกัน
ได้หยอกกันแต่ยังน้อย
โอ้
อันนี้นะก็น้องเต้าเนาะ อยากก็บ่เว้า เป็นหยังก็บ่เว้าพี่น้องเอ้ยนี่ บ่จักหยังเลยนี่
มีแต่อยากทำร้ายตัวเองอย่างเดียว
แม่น
ตีตัวเอง
นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าโรคซอมบี้พี่น้อง เป็นคือซอมบี้ คันไผเคยเบิ่งหนังแบบนี้แล้วแหละ บ่ฮู้หยัง มีแต่ซอมบี้ก็ทำให้ตัวเองอย่างเดียว
พากันเบิ่ง นั่งเบิ่ง
ซอมบี้นะ
น้องกันก็เบิ่ง
โรคซอมบี้
อันนี้บ่ เพิ่นว่าโรคซึมเศร้า
ซึมเศร้า
บ่ ว่าจังได๋ เว้ากันแล้วบ่จักความเฮ็ดเนาะ
โอ้ย เรื่องของพ่อเนาะ มักเว้าความรุนแรง มักใส่ความรุนแรง มักเว้าดัง แต่ก็ค่อยๆ ต้องเว้าเด้อ ต้องให้พ่อค่อยๆ เว้ากับลูก เพราะบางทีน้อยมันเก็บกดมาก่อน มันจึงเป็นนะ ຕ້ອງ ໜຶ່ງມາສະພາບແວດລ້ອມ ພໍ່ແມ່ຄົນອ້ອມຂ້າງຕ້ອງໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີ້ ຕ້ອງ
ແມ່ນ.
ຄ່ອຍໆເວົ້າ ຄືພໍ່ເດີ້ ພໍ່ກໍຕ້ອງຄ່ອຍເວົ້າ.
ຍັງຮູ້ຈັກອາຍຢູ່ນະ.
ຮູ້ ຮູ້ ຮູ້.
ຮູ້ ຮູ້.
ເວົ້າວ່າຊິພາໄປທ່ຽວນ້ຳຂອງກໍຍິ້ມ.
ໂອ້ຍ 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 ໜາພີ້ນະ.
ໄປຮັກສານະ ເຊົາຕູ້ສິດອັນນີ້ນະ.
ໄປໜາພີ້ລະ.
ໂອ້ຍ ພີ້ນະ.
ຊິພາໄປຫາໝໍ. ໄປບໍ່?
ໂອ້ຍ ມາ.
ມີເວລາກໍຕັດເລັບມືເລັບຕີນໃຫ້ເດີ້.
ບໍ່ໃຫ້ຕັດ.
ບໍ່ໃຫ້ຕັດ.
ບໍ່ ບໍ່ໃຫ້ບາຍ.
ເອີ ບໍ່ໃຫ້ບາຍ.
ບໍ່ ຫັ້ນຈະຈັບວ່າຈະເອົາເຫຼັກຕັດມານີ້ ຂຶດໄປໂລດ.
ເອີ.
ບໍ່ໃຫ້ຕັດເລີຍເນາະ.
ເລັບຕີນນີ້ວ່າມັນໂຄ້ງນະ ບໍ່ໃຫ້ຕັດ.
ດຽວນີ້ນີ້ ປັດຈຸບັນນີ້ນີ້ ແຕ່ລະຄູ່ມື້ມານີ້ເວົ້ານຳແມ່ຢູ່ບໍ່? ເວົ້ານຳພໍ່ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ປາກເລີຍ.
ບໍ່ເວົ້ານຳໃຜເລີຍບາດນີ້.
ນັ່ງຄຸກມົກຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ດົນເຕີບແລ້ວບໍ່ ບໍ່ເວົ້ານຳໃຜນີ້?
ດຽວປະມານຮອດປີພຸ້ນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ປາກ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ. ນອນນີ້ກໍເຮົາໂຈມລຸກ ເຮົາໂຈມລຸກໄດ້ຈຶ່ງລຸກ ເຮົາບໍ່ໂຈມລຸກກໍເບິດມື້ນອນ
ນອນຢູ່ຫັ້ນ.
ຢູ່ຫັ້ນ.
ຄຳວ່າໄດ້ຢືນກໍຢືນແບບນີ້ເລີຍ.
ຢືນທີ່ລະ.
ເຂົ້ານ້ຳໄດ້ສະບໍ່ ວ່າຢາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ?
ພຸ້ນແຫຼະ ທໍ່ຢາກພຸ້ນແຫຼະ.
ບອກບໍ່?
ມີຫຍັງເຮົາກໍແຕ່ງເມຍ.
ແຕ່ງເມຍແລ້ວໄປຫາກິນເອງ.
ຫາກິນເອງ.
ຫາກບໍ່ເວົ້າວ່າຢາກກິນເຂົ້າ.
ບໍ່. ບໍ່ເວົ້າວ່າຫຍັງ ນີ້ເດີ ມາກິນເດີ ນີ້ເດີ ເອົາໄວ້ນີ້ເດີ. ເຮົາໄປຫານັ່ງບ່ອນອື່ນ
ດີທາງພຸ້ນອີກແລ້ວ.
ກິນ.
ດີທາງພຸ້ນ.
ເຮົາເຝົ້າຢູ່ກໍບໍ່ກິນ.
ເຈົ້າຢ່າເຮັດ ເຈົ້າຢ່າຕີຕົວເອງເດີ ເຈົ້າຢ່າຕີຕົວເອງ
ທຳລາຍຕົວເອງໄດ້ ຂີ້ຮ້າຍຢູ່ຕີນມື.
ເຈັບເດ້ ຄົນງາມຊະ. ເລັບມືເລັບຕີນຈະໃຫ້ແມ່ຕັດເດີ ເພິ່ນຢາກຕັດ. ບໍ່ປາກບໍ່ຕີ
ແມ່ຄືຊິເມື່ອຍເບິ່ງເລີຍເນາະ.
ເມື່ອຍ ເມື່ອຍນະ ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດດີນະ.
ຈັ
ກຄວາມເຮັດເອົາຊື່ດີ. ໄດ້ຊິໄປທາງໃດກໍບໍ່ມີເງິນໄປເນາະ. ທຸກຍາກ ເງິນຄຳກໍບໍ່ມີເດ້ ເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ເບິ່ງໄປນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ
ເຄີຍພາໄປກວດຢູ່ໂຮງໝໍຢູ່ສະຫວັນ.
ໄປສະຫວັນ.
ເພິ່ນວ່າເປັນປະສາດ.
ປະສາດ ປະສາດຮ້ອນ ເພິ່ນນະ ໄປໂຮງໝໍ ໄປສອງບ່ອນສາມບ່ອນ ເພິ່ນໄດ້ໂຮງໝໍ.
ເພິ່ນຄິດວ່າເພິ່ນເປັນຍ້ອນວ່າຕົກເຮືອນບໍ່ ແຕ່ເພິ່ນໃຫຍ່ມາປີນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປເສບຢາ ຫຼືວ່າໄປຫຼິ້ນຢາແມ່ນຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ໄປຈັກເທື່ອອັນນີ້ນະ.
ອ້າວ ເນາະ.
ບໍ່ໄປເທື່ອດອກ. ຂອງຢູ່ແຕ່ເຮືອນນະແມ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ. ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຫາເງິນຫາຄຳດອກ.
ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາກໍເປັນແບບນີ້ເລີຍ.
ເປັນຕໍ່ມາເລີຍຊີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ຈັກຄວາມເຮັດຕິວ່າ.
ບັດນີ້ນະໜັກ ປີໜຶ່ງມານີ້ໜັກເລີຍ.
ໜັກ
ບໍ່ປາກເລີຍບັດນີ້.
ບໍ່ປາກ.
ກີ້ຍັງປາກນຳພໍ່ນຳແມ່.
ປາກຢູ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ນະຮ້າຍ ຮ້າຍພໍ່ຮ້າຍແມ່ຢູ່ທີນີ້. ດຽວນີ້ບໍ່ເດ.
ກະຊິວ່າໜັກ ໜັກຍ້ອນວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຮັກສານະ ບໍ່ຊິ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ຢາເດ້ ຫາຢາກິນຢາ ກິນໄດ້ພັນນອນ ນອນກໍນອນ ຜ່ານມື້ຜ່ານເວັນນະ ເລີຍບໍ່ໃຫ້ກິນບັດນີ້.
ກິນຫຼາຍມັນກໍຊິນອນ ຢ້ານວ່າເສຍສຸຂະພາບວ່າ. ໝູ່ເວົ້າຫຼາຍຄົນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນ. ກໍເລີຍຢູ່ຊື່ໆ.
ສະຫຼຸບແລ້ວກິນກັບບໍ່ກິນນະສ່ຳກັນບໍ່?
ສ່ຳກັນ.
ເອີ.
ບໍ່ກິນດີກວ່າເນາະ.
ກິນກໍມາລຸກມາກໍແບບນີ້.
ກິນຢານະ.
ກິນກໍລຸກມາແບບນີ້ ກິນຢານະ.
ຢາຫຍັງໄດ້ກິນນະ?
ເພິ່ນວາງໃຫ້ເນາະ ຢາ.
ຢ້ານຢາບໍ່ຖືກກະບໍ່ເຊົາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຢາໝໍດຽວກັນກັບນ້ອງເຕົ້າແຫຼະ ບໍ່ຊິດ ໝໍນັ້ນແຫຼະ.
ຄ້າຍໆວ່າຄົນເຈັບຫົວໄປເອົາຢາດີເຈັບທ້ອງໃຫ້ກິນບໍ່ເຊົາໄດ໋.
ໝໍພູຄຳກໍໄປເອົາກິນໄດ້ປີໜຶ່ງ ທັງສັກທັງກິນ ມາກໍຍັງບໍ່ເຊົາ.
ແຕ່ເຮົາມານີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ນັ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ອີ່ຕົນແມ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງ
ຢືນຢູ່ນີ້ໄດ້ເບິດມື້ບໍ່ ຄັນບໍ່ດຶງລົງນີ້ກະ?
ຊີ້ແລ້ວ ຄຳໝູດຶງ ຄຳດຶງລົງແລ້ວກໍນັ່ງພອກນັ້ນກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ດຶງລົງມາດູ ລອງນັ່ງດູຫາ ລອງນັ່ງຊານັ່ງດູ.
ເນາະ ເອົານັ່ງດູຫາ.
ເບິ່ງດູ ໃຫ້ບໍ່ຊິຖ່າຍຄລິບດູ.
ລອງເບິ່ງດູ ເອົາ ນັ່ງລົງເບິ່ງດູ.
ມານັ່ງນະ.
ແລ້ວບໍ່ນັ່ງໄດ້ບາດນີ້ເນາະ.
ມາ ມາ ມານັ່ງ ນັ່ງ.
ເອີ ເອົາ ເອີ ເອົາ ໂອ້ຍ ຄົນເກັ່ງເດ້ອັນນີ້ ຄົນເກັ່ງເດ້ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາມາ.
ເອົາມາ.
ໂອ້ ເພິ່ນຮູ້ຢູ່ນີ້. ຮູ້ ເພິ່ນບໍ່ຢາກນັ່ງ.
ພີ່ມານັ່ງສາດ ພີ່ນັ່ງສາດ.
ລາງເທື່ອກໍອາຍເນາະ ທຸກຄຳ.
ເອົາລົງນັ່ງດູ ອີ່ຕົນນ້ອງໄດ້ເນາະ ຢືນເບິດມື້ເມື່ອຍເດ້.
ເອົານັ່ງມານີ້ ນັ່ງ
ອຶບ ອຶບ ນັ່ງລົງ.
ແມ່ຕ້ອງດຶງອະລີລໍຫະ.
ເນາະ.
ເຈັບເດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້
ເມື່ອຍນະແມ່ເດ້ເນາະ. ໂອ້ຍ
ນັ່ງດີໆ.
ເອົາ ຮຸບເຂົ້າ ຂາສິ້ນ ສິ້ນເພິ່ນຮຸບເຂົ້າ.
ອີ່ຕົນແມ່ເດ້ ເດ້ ຍິ້ມຊະເດ້ ຕຸສິດເດ້ ຍິ້ມຊະເດ້.
ນັ່ງດີໆ ຮິບສິ້ນ
ຮິບເຂົ້າ ສິ້ນຂັດຕະໝາດໂລດ ນັ່ງຂັດຕະໝາດໂລດ. ເອີ
ນັ່ງ.
ເບິ່ງເຈົ້າແນມ ມັກແນມມາທາງພີ້ ຂ້ອຍຊິຍ່າງມາພີ້. ໃຫ້ເຈົ້າໂງ່ໄປທາງອື່ນ.
ໄປອວຍຂາ
ເອົາບໍ່ເງິນ ຂ້ອຍຈະເອົາເງິນໃຫ້ເດີ ຂ້ອຍຈະເອົາເງິນໃຫ້ ເບິ່ງ ຂ້ອຍຈະເອົາເງິນ
ໃຫ້ໃນຕູ້ສິດ.
ມາເບິ່ງຕູ້ຄຳຖື ເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນໄວ້ໄປຊື້ກິນຂະໜົມ ເພື່ອເພິ່ນຢາກກິນຂະໜົມເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນຊິຕີມື້ເຊົ້ານີ້.
ຕີຕົວເອງເລືອດອອກເລີຍເນາະ.
ຕີຕົວເອງ.
ແມ່ລົງໄປຖອກມັນ ສັດລູກສາວ.
ເຈົ້ານະປູກມັນຂາຍບໍ່ໄດ້ນີ້ນະ?
ບໍ່ ມັນນະກະໄປຖາງນຳເອື້ອຍ. ຖາງນຳເອື້ອຍ ໄປປູກແລ້ວກໍມັນກໍຕາຍ ບັດນີ້ຍັງເຫຼືອເທົ່ານີ້ແຫຼະ ໄປເດັດເອົາສອງມື້ ໄປເດັດມາ.
ເອົາບໍ່ເງິນນີ້?
ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
ເອົາແມ່.
ບໍ່ຈັກດອກເນາະ.
ເອົາແມ່ເງິນ.
ເອົານຳບ່າວໃຫ້ເອົາ.
ເອົາແມ່.
ຫຼັບຕາເລີຍ ເອົາໃຫ້ແມ່ກໍໄດ້.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາບໍ່? ດຽວຢູ່ ເອົາບໍ່? ເອົາ.
ຈັກເງິນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຈັກຈັງນະດຽວນີ້. ເງິນຄຳກໍມາຊິຈັກຫຍັງນະ.
ແຂນມີແຕ່ແປ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແປ້ວບາດເບິດ.
ຕົວນັ້ນເລືອດອອກເນາະ ມື້ເຊົ້ານີ້ຕົວນັ້ນເນາະ.
ມື້ເช้าນີ້
ສັດບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ສັດໄດ້ນີ້ ຢູ່ເສົາ ຢືນແລ້ວກໍສັດໄດ້ຢືນ. ດຽວລົງໄປຖອກມັນ ຍິນສຽງໂປະໂປະ ອ້າວ ຕີຕົວເອງ ທຳລາຍຕົວເອງ. ພໍ່ແມ່ກໍເບິດປັນຍາແລ້ວ ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ. ຊິໄປທາງໃດ ໄປທາງໃດກໍບໍ່ມີເງິນໄປວ່າ. ຍາກ ເງິນຄຳກໍບໍ່ມີ.
ປະມານນີ້ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ ເດີ ເດີ ທາງແມ່ເດີ.
ໂດຍ.
ເພື່ອມີທາງອອກກໍຊິມາບອກ.
ໂດຍ.
ເຮົາຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບກ່ອນບາດນີ້. ນ້ອງສາຢ່າເຮັດໃສ່ຕົວເອງເດີ.
ທາງໃດເພິ່ນບອກ ຈຳໄດ້ບໍ່?
ຢ່າຕີຕົວເອງເດີ. ຢາກເຂົ້າກໍບອກແມ່ ຢາກອາບນ້ຳກໍບອກແມ່ ໄດ້ບໍ່? ເປັນນຳສະໝອງ ພີ່ນ້ອງ ເປັນນຳສະໝອງ
ເນາະ.
ແມ່ ເອົ້າ ສະບາຍດີເດີ ບັດນີ້ເດີ ແມ່ເດີ.
ສະບາຍດີເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ
ເມື່ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຂໍໂຕກັບກ່ອນ ຖຽງເພິ່ນກໍໃຫຍ່ຈົບເຈືອເນາະ ສະຫວ່າງສະເຫວີຍຢູ່.
ທຸກຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະ ໃຜຢາກຊ່ອຍເຫຼືອແມ່ນ້ອງກະຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ທາງທີມງານຕູ້ສິດ ກັບສາວກຶມໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍິນດີຈະເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກະປະມານນີ້ ສາວກຶມກະຊິໄດ້ຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ. ຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.